อ่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับพี่ก้อง kingkongruammeme อีกแล้วครับ ก็วันนี้เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาปลดล็อกเบ็ด ที่มีชื่อว่า Heaven Rod อ่าเบ็ดสวรรค์เบ็ดสวรรค์ก็คือเราจะต้องมาเดี๋ยวเราจะต้องมาปลดประตูนี้กัน โอเคนี่นี่นี่ประตูนี้ มันจะอยู่เกือบถึงสุดของภูเขา เนี่ยของเกาะใหม่อ่ะของภูเขาเนี่ยของยอดภูเขาเนี่ยนะเดี๋ยวมายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมัน มันจะมีภารกิจซ้อนภารกิจกันอีกทีนึงก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องไปหา ปุ่มเราไปไล่กดปุ่มกันดีกว่ามันจะได้ง่าย ไล่กดปุ่มคือการกดปุ่มเนี่ยมันจะเป็น quest ย่อยของหินไงทีเนี้ยคือการจะปลดล็อกเบ็ดนี้ได้เนี่ยเราจะต้องมีหินทั้งหมดสี่หิน ซึ่งพี่อะไปมั่วบ้านงานมา <laughs> ตอนที่มันอัปเดตใหม่ๆพี่ได้มาอันนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ก็คือเนี่ยมันจะมีหินแบบเนี้ย สี่สีเราต้องไปหามาสี่อันซึ่งใน การจะปลดล็อกแต่ละหินเนี่ยมันก็จะมีภารกิจหรือมีเงื่อนไขอะไรที่ต่างกันซึ่งไอ้สีแดงเนี่ย มันจะให้เราไปหาปุ่มฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่มันจะได้เร็วไงพี่ก็เลยอ่ะเรามาไล่หากดปุ่มกันก่อน โอเคไม่เป็นไรใส่ชุดนี้แหละเท่ดีเรามาเริ่มไล่กดปุ่มกันปุ่มแรกนะครับอยู่ที่เกาะแรกเลยมูสวูดนี่หลังป้าย โอ้ใครก็โชว์อะไรวะเนี่ยอ่ะเนี่ยหลังป้ายอ่าเรากดเลยให้มันเป็นสีเขียวมันจะมีทั้งหมดห้าปุ่ม อันนี้ปุ่มแรกเดี๋ยวเราไปเกาะที่สองกันต่อ คือเราทำไว้เลยก็ได้ไงเพราะว่าเราไม่ต้องไปรอไปรับว่า เราจะปลดล็อกหินสีแดงก็ต้องมาต้องไปคุยตรงนั้นไม่ต้องเราหาได้เลย อ่ะจะได้ง่ายไงเราจะได้ไปที่เดียวเลยไม่ต้องเข้าเข้าออกออก ต่อไปจุดที่สองเราไปเกาะ Lost List กัน Lost List Bay เราอ้อมมานี่เลยก็ได้ เราต้องเข้าหน้าเกาะจะได้ไม่ต้องเดินไกล นี่อันที่สองอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่เขาตั้งแคมป์กันเนี่ยตรงนี้จะได้เร็ว เนี่ยขี้เกียจพี่ขี้เกียจถอดชุดเนี่ย <laughs> ใส่มันทั้งอย่างนี้แหละ นี่ตรงที่ anchor ที่เรามารับ quest อ่ะเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ปุ่มที่สอง โอเคเป็นสีเขียวแล้วมาอ้อมมาตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเดินไกล ไปจุดที่สามก็คือ Forsaken Shore Forsaken Shore ก็คือที่เรามาตกปลาทองกันเดี๋ยวเราไปตรงหอคอยเลย เขาเรียกหอคอยหอคอยนั่นแหละ อยู่ฝั่งนี้นี่นี่นี่หอคอยข้างหน้านี่แต่เรามาอันนี้ จอดเรือตรงนี้แหละเดี๋ยวเราก็โดดขึ้นไปเลย ทำก่อนเนี่ยมันจะได้ง่ายจะได้เสร็จเร็วๆ ปึ๊บ นี่ จัดไป สีเขียว โอเค เรียบร้อย ปุ่มที่สาม ต่อไปเราไปปุ่มที่สี่ เราไปนู่นเลยเกาะหิมะ Snow Cap Island ที่เราไปตกหมึกยักษ์กันน่ะ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ โห เรือใครเขาไม่อยู่อย่างนั้นวะน่ะ เข้าตรงหน้าเกาะเลย นี่ เอาเรือไว้ตรงหน้าเกาะเลย แล้วเราขึ้นไปข้างบน ที่มันมีบ่อน้ำอ่ะ ที่มันมีบ่อน้ำอยู่ข้างบน ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไป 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 เนี่ยแหละ ปีนน้ำแข็งไป ปีนขึ้นไป ปีน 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 อ่า เนี่ยแหละ นี่ ตรงนี้ ข้างบนนี้มีบ่อน้ำนะ เผื่อบางคนไม่รู้ ตกได้นะ ตกปลาได้ นี่ ก็คือตรงเนี้ยมันเหมือนลุงเนี้ยมันมี quest นะ แต่พี่ยังไม่ได้มาทำอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ปุ่ม อ่า สี่ ต่อไปปุ่มสุดท้ายอยู่ที่เกาะ Ancient เกาะโบราณ อ่า เราดิ่งไปเกาะโบราณกัน เกาะโบราณก็จะอยู่ตรงที่มันขายเบ็ด เอ่อ stone stone rod อะ เบ็ด เบ็ดหินนะ เบ็ด stone จะอยู่ใกล้ๆกับที่เรา มันจะอยู่ใกล้ๆกับที่เรามาเอาเรือน้อง ตอนนี้พี่ต้องหลบกัน พี่ไม่อยากโดนน้ำวนดูดลงไปข้างล่าง โอ้ นี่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 ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ อ่า เผื่อใครไม่รู้ ตรงนี้มันมีเบ็ดขายเลยนะ <laughs> นี่เรากดนี่ ไม่เอาไม่ได้กดซื้อเบ็ด กดนี้ เออ ปึ๊บ โอเค เรากดครบแล้ว ทีเนี้ยจำได้ไหม พี่บอกว่าพี่ให้แนะนำให้ save ตรงนั้นน่ะ ที่เกาะเรานั่นแหละ เรา save แล้ว warp ไปเลย อย่าลืมใส่ชุดรอไว้เลยนะ เดี๋ยวออกซิเจนหมดซะก่อน ไป พี่กลับไปจุด warp พี่ โอเค เดี๋ยวนี้เราเริ่มมาไล่หาหินแล้ว ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อโทเทม คือเบ็ดเนี้ยถ้าใครจะปลดล็อกนะพี่บอกเลยเตรียมเงินไว้อย่างน้อยเนี่ยสองล้านมีแน่ๆสองล้านในเกมนะ เตรียมไว้เลย โดนแน่ๆสองล้านเป็นอย่างน้อย อ่า เดี๋ยวเราต้องไปซื้อโทเทมก่อน เอ้เดี๋ยวเราเล็งตรงนี้ เล็งตรงนี้ นี่นี่เรามาเล็งตรงนี้ เผื่อใครไม่รู้ จริงๆมันตรงเนี้ยมันจะมีโทเทมด้วยนะ ไปไหนแล้ววะ <laughs> นี่แหละ มันจะมีโทเทมขายอยู่ โอเคแหละ ช่างมัน อ๋อ นี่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 มีโทเทมอยู่ข้างบน ไม่เป็นไรเราผ่านไปเลย ค่อยว่ากันนี่ เดี๋ยวเราย้อนมานี่ก่อน นี่ เราย้อนมาสะพานนี้ เราล่อนมาสะพานนี้เลย สะพานที่เราจะขึ้นมาชั้นสามเนี่ยแหละ อ่า นี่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 เรามาซื้ออันนี้ ฟืบ นี่ เรามาซื้ออันนี้ โทเทม Avalanche หนึ่งอันจัดไป นี่ซื้อมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเราค่อยใช้ มันจะเป็น อ่า อีเวนต์แบบหิมะถล่มอ่ะ นั่นแหละ เราต้องทำให้หิมะถล่มเพื่อที่เราจะได้ปลดล็อกหิน เดี๋ยวเราไล่ปลดล็อกหิน เอ๊ะ นี่ แล้วก็เราไม่ต้องเดินไกล เพราะเราจะต้องย้อนกลับไปนู่นนะ โอเค เดี๋ยวเรานี่เลย ใช้ตรงนี้แหละ นี่ เราล่อนมานี่ แล้วเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้น โอเค แล้วเราก็ข้ามสะพานไปนู่น กระโดดขึ้นอีกขั้นดีกว่า อืม เราก็ล่อนไป ล่อนไปฝั่งนู้น อ่า เราจะได้ไม่ต้องเดินไกลไง เราลัดเลย นี่แหละ เราลัดมาเลย ลัดมาเลย เตรียมตัว เดี๋ยวเรา เนี่ย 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 เออ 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 ขึ้นก่อน เออ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราหาอันแรกก่อน หินสีเหลือง จะเกิดตรงนี้ โน่น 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 เดี๋ยวเราลงไปนู่น อ่า นี่ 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 หินสีเหลืองจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็กดให้เกิดอีเวนต์ อืม มาแล้วนั่นไง หินสีเหลือง อ่า เราก็เก็บ ปึ๊บ โอเค อันนี้พี่ก็มีสองอันละ มีสีเหลือง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ สีเหลือง อ่า เดี๋ยวพี่เอาไว้กับนี้กัน เพราะว่าพี่ได้สีนี้มาแล้วไง อ่า เราได้สองสีแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปจำได้ไหมที่พี่เคยคลิปแรกนู้นเลยที่มันเป็นอันแรกเลยถ้ำอันแรกเลย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อน นี่ล่อนตามพี่มาเลย เราต้องย้อนกลับไปอันแรกเลย เราต้องไปขุดก่อน เท่ากับตอนนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูสีเขียวเอาตรงไหน เดี๋ยวเราย้อนกลับมาก่อน อันนี้สีเหลืองนะ เมื่อกี้สีเหลือง อันนี้มันจะทำเยอะหน่อย <laughs> ขั้นตอนเยอะหน่อย แล้วก็แพงด้วยเบ็ด แต่เบ็ดสวย นี่นี่นี่ถ้ำนี้ถ้ำนี้นี่ ที่คลิปแรกที่พี่พามาให้ดูเนี่ย นี่แหละนี่แหละ นี่หินสีสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ นี่หินสีน้ำเงินอยู่นี่ เราก็คลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราซื้อ pickaxe มา เราก็จัดการเลย ทุบ โอเคสุดละ อะยังเหรอ เออโหอีกทีนึงโถย อ่า แล้วพี่ก็ได้มาแล้ว สีน้ำเงิน เอามาอยู่กับแก๊งนี้ อืม Blue Energy เท่ากับตอนนี้พี่มี สองอันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดู จุดที่สาม เออ เกือบสองเนี่ย จุดที่สาม แลมืดเป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา เพราะอันนี้มันไม่ได้ใช้เหมือนอันนู้น ไปจุดที่สาม จุดที่สามก็คือเราก็เดินย้อนขึ้นไป เดี๋ยวเราย้อนขึ้นไปตรงจุดที่มันเป็นที่พี่ว่ามันมีจุดตกปลา แคมป์ที่สองอ่ะ จุดพักที่สองอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปก่อน อ่าโอเค เรามาถึงจุดพักจุดที่สองแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปตรงนู้นแล้ว เรามานี่ เรามาตรงบ่อปลา จุดที่สามนี่คือจุดที่เราเอา อ่า หินพลังงานสีเขียวนะ มันเขียนพลังหินพลังงานเนี่ย <laughs> Energy อ่าโอเค ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เรามาคุยกับคนนี้ อืม คุยเลย อ่า ก็ต่อไป แต่พี่ได้มาแล้วไง เนี่ย คุยไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะให้หินสีเขียวเรามา ปุ๊บ แต่จริงๆพี่ได้มาแล้วไง ก็จะเป็นหินสีเขียว นี่ อันนี้ นี่ เราได้หินสีเขียว โอเค ต่อไปอันสุดท้าย เดี๋ยวพี่วาร์ปไปเลย เพราะว่าพี่ save ไว้ตรงจุดพักที่สามไง จะได้ถึงเร็ว เพราะว่าถ้าเกิดนี่ก็เดิน โอ้โห โคตรไกลเลย กลับไปจุดวาร์ปกัน จุดเกิดไม่ใช่จุดวาร์ป กลับไปจุดเกิดกัน ที่พี่ save ไว้ อ่า แล้วเราก็เดินต่อ เราขึ้นไปข้างบนได้เลย ตอนเนี้ย เติมกัน เติมกัน เติมสักหนึ่งที ปืด โอเค ไป ยาวยาวยาว เราขึ้นไปข้างบน ทำเยอะหน่อย <laughs> ทำเยอะเสียตังค์เยอะด้วยเบ็ดเนี้ย แล้วก็แพงด้วย แต่คุ้มค่า พี่ว่าน่าจะ มันน่าจะสวยอยู่อะเบ็ดอะ เพราะว่ามันมีเป็นรูปปีกรูปอะไรด้วย เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูเป็นไง โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อน อ่าโอเค เรามาถึงจุดนี้กันแล้ว อ่า แล้วก็เดี๋ยวเติมก่อน เติมแก๊สกัน ปึ๊บ เติมไม่ใช่เติมแก๊ส เติมออกซิเจน <laughs> อ่า โอเค แล้วเราก็เดินมาตรงนี้กันเลย นี่ ตรงนี้ เรา เรา เราคุยกับเจ้านี่กัน อ่า นี่ไง ก็คือเนี่ย ถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย มาถึงเมื่อกี้พอพี่คุยปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยถูกไหม อ่า เราก็ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ quest กด กดปุ่มใช่ไหม อ่า มันก็จะบอกว่าให้เราอ่ะไปหาปุ่มมาให้ครบก่อนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้คือที่พี่พาไปกดก่อนก็คือเนี่ย มา มาถึงมันก็จะง่ายไง เราก็ซื้ออันนี้ก็สองแสนห้า โอ้โห เอาเรื่องนะ หินสีแดง ปุ้ม มาแล้ว โอเค นี่สีแดง สีแดง ใส่เลย ตึ๊บ อืม สี อันนี้สีฟ้า Blue Energy Crystal อืม แล้วก็สีเขียว อ่า แล้วก็สีเหลือง อืม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดูดิ โอ้ โอ้ย เป็นไง เอฟเฟกต์อลังการจัดเลยอะ <laughs> โอเค อ่า ทีนี้ยังไม่จบ เราต้อง ตรงนั้นมันก็จะเปิดประตูถูกไหม ที่พี่พาตอนเปิดคลิป เรากระโดดล่อนจากตรงนี้ลงได้เลย อืม เนี่ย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 อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น ลงไหน ลงไหน เดี๋ยวมันโดนหิน เดี๋ยวมันโดนแง่งน้ำแข็ง เดี๋ยวร่วงอีก อ่า นี่เรากลับมานี่ เรากลับมาตรงนี้ เรากลับมาตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวโดนแง่งน้ำแข็ง เดี๋ยวร่วงอีก โอเค ลง เห็นไหม ประตูเปิดแล้ว โอเค ประตูเปิดแล้ว จัดไป เราก็ลงไป เหมือนตรงไอ้นั่นเลย เกาะโบราณ มาแล้ว ไหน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  นี่ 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 โอ้โห อยู่กลางน้ำซะด้วย จัดไป จัดไป อึ๊บ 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 โห เป็นไง ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น อือหือ จุกจุกกันไป <laughs> โอ้ย เหลือสามล้านเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูดิ เบ็ดนี้เป็นยังไง สวยขนาดไหน ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น โอ้โห เป็นไงล่ะ โห อย่างอลังการ ถอดถังยังไม่ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถอดถัง เออฮือ เป็นไง เป็นไง อย่างเท่อะ อย่างเท่อะ โห ดูโคตรอลังการอะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปปิดจบตรงนู้นก่อนดีกว่า ปิดจบตรงหน้าประตู เอ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้ตรงนี้มันไอ้นี่นี่หว่า กี้ตรงเมื่อกี้มันไม่ได้ใช้ออกซิเจนนี่หว่า เราถอดได้นี่ เออ ไปตรงนู้นดีกว่า ปิดจบตรงนู้นดีกว่า ถอดถังกับอันนี้ด้วย เมื่อกี้มันไม่ขึ้นไง ออกซิเจนกับอุณหภูมิอ่ะ นี่ไง ตรงนี้มันไม่ขึ้นออกซิเจน เออ เราปิดตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ถอดนี้กัน โอ้โห นี่ไง จะได้โชว์เต็มๆ นี่ โอ้โห เบ็ดอลังการจัดเลยอะ เบ็ดโคตรอลังการอะ ก็ในส่วนของเบ็ดนี้ ค่า roll speed ก็เฉยๆ luck เยอะมาก luck โคตรเยอะ control ศูนย์จุดสอง อุ้ย เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ อันนี้มัน ศูนย์จุดสองสาม อ่ะ ถือว่าใหญ่นะ บาร์ใหญ่ด้วยนะ บาร์ค่อนข้างใหญ่ ได้ resilience อีก สามสิบ น้ำหนักไม่จำกัด พี่ว่านะ เนี่ย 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 เราแก้แค่ตรงนี้แหละ อาจจะไปลองใช้ Hasty ดูเพื่อลดเวลาการล่อปลาอีก ห้าสิบห้า มันก็จะเป็น แปดสิบ แปดสิบสอง ก็โอเค แล้วก็บวกกับพวกนี้เนี่ย ใส่แล้วก็กดเช็คไปกี่ที แต่มันเนี่ยค่าลักมันเยอะมาก อืม น่าสนใจเบ็ดนี้น่าสนใจ โอเค ดูเบ็ด ดูความอลังการของเบ็ดนี้ดีกว่า โอ้โห แบบเบ็ดอลังการจริง อ่ะก็โอเคครับน้องๆสำหรับเบ็ดที่มีชื่อว่า Heaven Rod หรือเบ็ดสวรรค์ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆไปทำตามพี่ได้พี่พยายามหาทางที่ง่ายและเข้าใจง่ายที่สุดแล้วอ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับน้องๆ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามพี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะพยายามทำคลิปมา ตอบคำถามน้องๆให้แล้วก็ยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปอีก ก็เดี๋ยวจริงๆมันเหลืออีกเบ็ดหนึ่งแต่อีกเบ็ดหนึ่งอ่ะมันจะต้องใช้คนด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวทำทำแน่เดี๋ยวทำให้น้องๆดูแน่นอนครับ ยังไงวันนี้ลาน้องๆทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ